ใครชอบซากุระสายหวานหยดย้อยแบบนี้ ต้องไม่พลาดที่นี่นะครับ nicchu line fukushima เดี๋ยวไปดูกันกับ On the way journey นะจ๊ะ
เช้านี้เราตื่นเช้า เรารอตีห้าเก็บข้าวเก็บของแล้วเราก็ เช็คเอาท์ที่โรงแรมก่อนแต่ฝากกระเป๋าไว้ที่โรงแรม เราเดินมาที่สถานีแล้ว เดี๋ยวเช้านี้เดี๋ยวเราจะไปที่คิตากาตะ วันนี้ รายงานสภาพอากาศคืออากาศดี มีแดด อันนี้ สถานีรถไฟไอสึวากามัสึนะ เช้านี้พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมครับ เราไปกัน ชอ อันนี้บริเวณที่เรา สอด ticket มาแล้วที่เราจะไปเดินไปขึ้นรถไฟกัน เดี๋ยวเราขึ้นขบวนคันนี้ไปนะ ไป คิตากาตะ ด้วยรถไฟคันนี้ สถานีนี้เป็น รถไฟ local train ก็จะจะไม่ใช่ high speed ความเร็วสูงอะไร เย้ ตอนนี้ยังไม่มีใครขึ้นเลย อ่า เราเดินให้ดูภายในรถไฟ สายที่ไป ทาดามิไลน์ก็ได้แต่เราไปคิตากาตะ ตรงนั้นก็อีกขบวนหนึ่งนะ ตอนเช้าที่สถานีคิตากะตะ เพื่อไปดู ซากุระฟูบูม nicchu line กัน เดี๋ยวดูก่อนว่า เช้านี้กดกาแฟกระป๋องอะไรปะ เออเช้ากดเลยกดเลยมีเศษมีเหรียญปะ
ไม่มีเหรียญอยู่ในกระเป๋าจะเอาปะล่ะ
อ่า
เอาอะไรอ่ะ
black black เดี๋ยวกดกาแฟกินกันดีกว่า เราก็เดิน เท้า ไปจุดชมซากุระ อยู่ข้างหน้าลิบๆนู่น น่าจะสักประมาณ ร้อยสองร้อยเมตรได้เนาะ
สามร้อยกว่า
อ๋อสามร้อยเมตรอะสามร้อย เอ้ย
น่ารักจัง
เราทักทาย พี่ชายกับน้องชายหน่อย
พาน้องไปโรงเรียนน่ารักจัง
พาน้องไปโรงเรียน น้องใส่หมวกเหลือง ที่นี่ตามที่ดูข้อมูลมันจะเห็นบ้านที่เป็น ทรงเก่าๆหรือโกดังเก่าๆอะไรอย่างนี้เท่าที่ลองอ่านข้อมูลกันดูเอามาฝากเพื่อนๆก็ เขาจะไม่ทุบทำลาย เขาจะเก็บไว้ แล้วก็ถ้าอย่างนั้นใครจะใช้ก็บูรณะ ก็ดีนะครับทำให้เราเห็น อาคาร รูปแบบ ดั้งเดิมของเขา สไตล์แบบเดิมๆย้อนกลับไปดูที่เราเดินมาจากสถานีกัน โอ้ เดินถึงแล้ว อันเนี้ยเป็นจุดแรกเลยที่เดิน จากสถานีออกสถานีมาแล้วก็เลี้ยว เลี้ยวซ้ายอ่าสตันไปนิดหน่อย เนี่ยจุดแรกแถวๆนี้เลยอ่ะแล้วก็ต้องเดินยาวไปนู่น ถึง เอส แอล ข้างหลังอีก เดินอีกไกลเลยครับ รวมๆแล้ว อันนี้หนึ่งกิโลสามร้อยเมตร อันนี้หกร้อยเจ็ดสิบแปดเมตร อันนี้ หนึ่งกิโลหนึ่งร้อยเมตร โอ้โห พื้นที่นี้ เดินไกลเอาเรื่องเลย อ่า เดี๋ยวเราพาเข้าไปดู แสงกับซากุระตอนเช้า ที่เราคิดว่ายังสวยอยู่ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เดี๋ยว เราก็มาเดิน ในจุดเริ่มต้นที่ ชมซากุระเป็นพันย้อย ที่ คิตากะตะ nicchu line เนาะ อ่ารอบๆก็จะเป็นซากุระสองข้างทาง นี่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  โอ้โห สวยงามเลยครับ เดี๋ยวเราให้ดูเนาะ เดินไปแล้วก็ ดูซากุระ ไปด้วย อ่าเรามาตอนเช้าเช้าเอามาถึงที่นี่ก็ตอนเราเรา เจ็ดโมงสิบเอ็ดนาที แล้วก็รีบเดินมาถ่าย แสงเช้าเช้ายังสวยมากเลย ดูสังเกตครับทุกคนซากุระมันจะย้อย จนมาชิดเลย คือ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่กิ่งย้อยลงมา ก็จะค่อนข้าง ดูสวยแล้วก็หวานหวานดีนะ เดี๋ยวหันไปดู ชาวหน่อยกำลังถ่ายรูป ซากุระตรงนู้น นะ โอ้สวยไหมครับ เรายังโชคดีที่จุดนี้อีกจุดหนึ่งที่เราเรายังตามล่าหาซากุระทันมาฝากทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราไป เดินไปต่อข้างในกันอีก อันนี้เดินเข้ามาอีกจุดหนึ่งจุดที่สอง จากตรงที่เราถ่ายกันเมื่อกี้ มันจะมีหลายช่วงมากๆเลยนะครับ ที่ถ่ายมาให้เพื่อนๆดูทุกคนเมื่อกี้ ทางมันค่อนข้างยาว โดยรวมประมาณ โลกว่าโลกว่า เกือบสี่โลได้อะ แต่เหมือนเดิมที่ไปหลายๆที่ก็จะแนะนำให้มาเช้าๆ มาเช้าๆคนจะยังไม่เยอะมาก แล้วก็ แสงแดดกำลังสวยเลย นี่เดี๋ยวมาดูตรงนี้ ตรงนี้มีม้านั่งด้วย แล้วก็ ด้านหลังม้านั่งอ่ะก็เป็นลำธาร เดี๋ยวไปดูลำธารใสๆเลย เห็นไหมครับ โอ้โห ลำธารอย่างใส พร้อมกับ ดอก sakura พอยิ่งสายๆ คนนักท่องเที่ยวทั้งชาวญี่ปุ่นแล้วก็ชาวต่างชาติก็ยิ่งมาเที่ยวที่นี่เยอะขึ้น แต่ว่ามันดีอย่างตรงที่ ระยะทางมันมันยาวมาก เดินก็ไม่ต้อง แย่งมุมกัน ต่างคนต่างหยุดถ่ายตรง ตรงที่อยากถ่ายกันได้เลย
เส้นทาง sakura ที่เพื่อนๆทุกคนเห็นกันอยู่นี้ เรียกว่า nicchu line นะครับ เดิมทีอ่ะเส้นทางนี้เป็นเส้นทางรถไฟ แต่ได้หยุดให้บริการไปเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดสี่ นู่นแหละ แต่ความโดดเด่นของเส้นทางนี้คือ sakura ที่เพื่อนๆทุกคนได้เห็นเนี่ยเป็นพันธุ์ย้อยอย่างเดียวเลยที่นี่ เรียกสายพันธุ์นี้ว่าชิดาเระนะครับ ที่ยังคงสวยงามเรียงรายกันกว่าพันต้นตลอดเส้นทางสายรถไฟแห่งนี้เลย หากเพื่อนๆหรือใครก็ตามได้มาภูมิภาค tohoku เนี่ย ก็อย่าลืมปักหมุดหมายมาที่นี่กันให้ได้นะครับ บอกเลยครับว่าสวยหวานหยดย้อยจริงๆเลย และอีกจุดหมายที่ต้องเดินมาให้ถึงกันนะครับ ก็คือรถไฟหัวจักรไอน้ำ เอส แอล ที่มันจะอยู่โซนด้านหลังนะครับ ถ่ายรถไฟหัวจักรไอน้ำกับดอก sakura นี่สวยมากๆเลยนะครับ ขอบอก แล้วเราก็เดินกันจนเย็นค่ำ และที่มีเซอร์ไพรส์ที่เรา ไม่ทันได้คาดคิดก็คือที่นี่มีการฉาย light up ตอนเย็นด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า light up ตอนเย็นน่ะกับ sakura จะเป็นยังไง
โอเค ทุกคนเพื่อนๆทุกคนอันนี้เราเดินมาจนเขาเปิด light up ไม่เคยดู light up ชัดๆจังๆนะมาเจอที่นี่สวยเลย เมื่อกี้เราเดินเข้ามามันยังไม่มีตอนเย็น ตอนนี้ดูดิ light up โอ้ ก็เป็นของแถมวันนี้ ส่งท้ายตอนเย็นให้ทุกคนได้ดู light up ซากุระสวยๆซากุระพันธ์ย้อยนะ
ใช่
อันนี้
ชิดาเระ
shidare sakura ที่สถานี คิตะกะตะ
อืมเด็กๆมากัน
อืมตอนนี้เริ่มมีคนมาแล้วเมื่อกี้ตอนเย็นที่เรามาใกล้หมดแสงก็คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ตอนนี้พอ คนที่นี่เขาน่าจะรู้ว่าน่าจะมี light up พอเปิดไฟปุ๊บคนเต็มเลย
ส่งท้ายคลิปกันด้วย ภาพของความสวยงามของ light up แสงไฟฉายไปที่ดอกซากุระ สวยอีกแบบนะครับตอนเย็น หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงชอบคลิปตามล่าหาซากุระที่เรามาแนะนำในสถานที่สวยๆในการชมซากุระ ที่ภูมิภาค tohoku ที่ประเทศญี่ปุ่นกันนะครับ ฝากเพื่อนๆทุกคนกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยก็ดีนะครับ เพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปที่เราจะทำแล้วก็นำมาให้เพื่อนๆได้เห็นความสวยงามกันนะครับ แล้วพบกันครับ on the way journey.
ปลาอยู่ ปลาสุกยัง
เราจะกินปลาอยู่แล้วคนขายไม่อยู่
อยากกินอ่ะ คนขายไม่อยู่